สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อ วัน ศุกร์ที่19แล้วครับวันศุกร์ที่19เนาะครับเนาะครับเป็นลาวพัฒนาเลยครับเด้อครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็มีโอกาสได้เอามาจากหลายอาจารย์ครับมื้อนี้ครับ ถือว่าโอเคเนาะครับเนาะถือว่างามๆแต่ละอาจารย์ก็ได้ครับ ครับได้มาหลายอาจารย์ครับมื้อนี้ถือว่าโชคดีเนาะครับเนาะครับ เป็นทางช่องเชียงยาพาเลาะครับปกติก็เชียงยาพาเลาะก็สิออกกับปู่ขุนแล้วก็ เซียนนอหน้าล่ะครับ มีบางเทียบางที่พวกเก๋ใหญ่ๆเขาเจ้าในเมืองท่อง ในตลาดพุ่นล่ะครับเขาเจ้าสิส่งมาให้เนาะครับเนาะครับโดนๆเพิ่นจะส่งมาให้ครับ ครับ เพิ่นว่าเลข ลาวพัฒนาก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนาะแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักก็ได้ครับครับอันนี้เป็นของเซียนนอหน้าเด้อครับเด้อครับผมสิสรุปให้เบิ่งครับทางแอดก็สิสรุปเป็นตัวเลขงามๆให้เบิ่งครับคร่าวๆเนาะครับเนาะครับ สำหรับผู้เข้ามาใหม่เด้อครับเด้อครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับกดไลค์หนึ่งกำลังใจครับ สู่กันต่อไปเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับผู้มักเด้อครับเด้อครับ ผู้บ่มักกับผ่านครับผู้ขัดจังสิขับผ่านไปเนาะครับเนาะครับ ผ่านไปเลยทางช่องกับบ่ว่าครับ ครับอันนี้เป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับต้องเข้าใจตามนี้ครับ ครับบางคนก็คอมเมนต์มากกว่าจังสันจังสีเนาะครับเนาะครับอันนี้ มันเป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับครับผู้บ่มักก็ผ่านไปเลยครับบ่ต้องคอมเมนต์กันมากมากมายเนาะครับเนาะครับ ครับครับอันนี้เป็นของเซียนนอนหน้าเด้อครับเด้อครับเพิ่นให้รูด4กับ2 2กับ4ครับ เลขวินเลขจับคู่เพิ่นก็7 2 0 4ล่ะครับครับเลขเป่าเพิ่นก็22เนาะครับเนาะครับ ตัวเน้นเพิ่นก็4 7 2 2 4ล่ะครับครับมางามๆเนาะครับเนาะครับเอานี่เป็น ครับต่อมาก็สิเป็นของปู่ขุนนะครับเด้อครับปู่ขุน ครับสำหรับปู่ขุนก็ เลขพินเลขเคียงของเพิ่นก็0 1 2 7 8 9นะครับวิ่งลูดของเพิ่นก็8กับ2นะครับเด้อครับตัวกลมของปู่ขุนก็8 2 9 2นะครับงามๆเนาะครับเนาะ ครับงวดวันที่19นะครับเด้อ ครับสุขๆมันๆ FC สุขสุขคนนะครับเด้อครับ เอาไปจับไปบายกันครับ มักสำนักใดก็แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อครับอันนี้เป็น สำหรับลาวพัฒนาของปู่ขุนครับ ผู้เข้ามาใหม่ครับ ครับ8กับ2นะครับเด้อเพิ่นรูดครับ อันนี้เป็นเจใหญ่ครับเป็นชุดแรกของเพิ่นครับ ชุดแรกของเพิ่นเพิ่นส่งมาให้เสี่ยงยาพาเลาะนะครับเนาะสำหรับเลข ไอ้ตัวเลขของรัฐบาลไทยเพิ่นก็เข้าเต็มๆแล้วครับเนาะครับเพิ่นให้มาหน่อยๆคู่นึงครับ สำหรับเลขตัวใหญ่ครับ อันนี้เป็นลาวพัฒนาครับ เพิ่นก็พุ่นละครับเพิ่นก็ ส่วนมากเพิ่นก็สิ ไปทางหุ้นหลายครับเนาะเล่นเลขหุ้น สำหรับเลขหุ้นครับ เลขฮานอยครับของเพิ่นลาวพัฒนาก็มีบางส่วนเนาะครับเนาะครับเพิ่นให้รูด7กับ8ครับ สำหรับเลขเกียร์ใหญ่นะครับเด้อครับเพิ่นให้รูด7กับ8 73 72ล่ะครับเพิ่นให้รูดมาเนาะครับเนาะครับ7กับ8ครับจับคู่มาครับ772 80 804นะครับครับงามๆเนาะครับสำหรับเลขกาบ่หลายโตนะครับเลขสำหรับเลขเกียร์ใหญ่เพิ่นสิ เกียร์ใหญ่เพิ่นสิเอามาแบบนี้เนาะครับเนาะครับครับไปต่อครับ อันนี้เป็นเลขเจอุดรครับเจอุดรครับเจอุดรครับเจสองเจล่ะครับโยนครับขายหอมขายกระเทียมครับเจใหญ่เนาะครับเนาะเจ้ามือใหญ่ครับ ก็เจอุดรเพิ่นให้รูดไปที่4ครับ เลขจับคู่จับ เลขวินของเพิ่นก็5 4 0 4 1นะครับครับ อันนี้เป็นเลขของเกอุดรนะครับเด้อครับ 4 4 4 4 5 2 4 4 402ครับครับ มีแต่4เนาะครับเนาะครับ ครับ กาเพิ่งได้รับสายเมื่อกี้นี่แหละครับโทรมาเนาะครับเนาะ ทางหลานสาวเมืองนอกของเกลำไยนะครับเด้อครับเพิ่นได้ส่งเป็นตัวเลขของลาวพัฒนาครับ ของลาวพัฒนามาจากเกาหลีพุ่นแหละครับ หลานสาวเนาะหลานสาวเนาะครับเนาะครับ เคยสิได้ยินอยู่เนาะครับเนาะสายาของเพิ่น ครับ เลขบ่เคยหลุดผู้นี้ครับเลขวินเลข สำหรับเลขตัวใหญ่เพิ่นก็บ่เคยหลุดจักเที่ยครับบ่หลุดครับ แค่จับ เลขวิ่งเข้าตลอดครับดีตลอดดีมาตลอดนะครับเนาะแค่เฮาจับเอาบ่ได้ครับ ครับเพิ่นก็ได้ส่งตัวเลขมาเนาะครับเนาะก็สิได้ลงให้ FC เบิ่งแหละครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับพอฟ้าวด่วนๆเนาะครับเนาะ เพราะว่าใกล้เวลาแล้วครับ ใกล้เวลาแล้วสิออกแล้วครับตอนนี้ ครับเอาไปจับไปบายเบิ่งครับคือสิทันอยู่เนาะครับเนาะครับสำหรับเลขลาวพัฒนาก็ออก2 ทุ่มพุ่นครับ2 ทุ่มครึ่งเนาะครับเนาะครับ ท่านบ่ท่านก็สิ เบิ่งเป็นแนวทางก็ได้ครับ ครับสำหรับเลข หลานสาวครับหลานสาวเมืองนอกเนาะครับเนาะครับ สำหรับ เลขลาวพัฒนานะครับเด้อหลานสาวเมืองนอกครับ ลาวพัฒนาล่ะครับ เน้นย้ำตลอดนะครับลาวพัฒนาเพื่อสิบ่สับสนเนาะครับเนาะ งวดวันที่19ล่ะครับ19 มกราคม 66ล่ะครับอ่ะมันบ่พอครับบ่เป็นหยังครับ ครับเพิ่นให้รูดไปที่4ครับ รูดเลยครับ รูด4ตัวเดียวครับ กลับมาใกล้ๆเคียงครับของ เจอุดรล่ะครับ แต่ว่าเพิ่นจับมาคนละตัวครับ เลขสำหรับเลขของเพิ่นจับมากะ หลักสี่ หลักสี่สี่คู่ครับหลักห้าสามคู่เนาะครับเนาะครับเอาเป็นเลขสองตัวก่อนครับ เลขสองตัวครับ รูดสี่นะครับเด้อครับ40 42นะครับ42 45เพิ่นก็ได้ตลอดนะครับสำหรับเลข เมืองเกาหลีของหลานสาวครับ45 46ครับอันนี้สำหรับเลขหลักสี่ครับ หลักห้าครับหลักห้ามาเบิ่ง เพื่อสิบ่ ได้สับสนเนาะครับเนาะหลักห้าของเพิ่นเพิ่นก็ให้5 5 2 5 6เอาเป็นหลักเป็นหลักไปเลยครับ5 6 5 7อันนี้เป็นเลขหลานสาวด้วยครับเด้อครับ สำหรับเลข3ตัวมีอยู่5หางครับเพิ่นให้มา5หางเนาะครับเนาะ5ตัว5หางครับเอาไปจับเบิ่งเด้อครับเด้อ เพิ่นให้มาแนวทางแบบนี้ครับเพิ่นให้มาก็เป็น40 420 420แล้วก็4 4 5 5 6ครับ4 5 6เนาะครับเนาะครับ แล้วก็2 4 6 2 4 6ครับงามๆเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขหลานสาวเมืองนอกเมืองเกาหลีนะครับเด้อ574 5 7 4 4 5 2จากหลายตัวในจังน้อยก็จับเหรียญเอาครับมักตัวใด ครับอันนี้เป็นเลขหลานสาวเมืองนอกครับ เป็นเลขหลานสาวด้วยครับเด้อครับ มาลาลามูก่อน ครับเป็นแบบนี้แหละครับ เลขเมืองนอกนะครับเนาะครับเมืองนอก เมืองเกาหลีแหละครับ ครับ วงเล็บปิดครับ เป็นเลขเมืองนอกเมืองเกาหลีครับ ครับ เอาครับ เดี๋ยวผมจะกลมให้ครับ ตอนนี้เนาะครับเนาะครับ ด่วนที่สุดเลยครับ มกราให้รูดไปที่ 4 ครับ 4 ตัวเดียว 4 งามๆ ตัวเพิ่นก็ให้ 40 แหละครับ ตัวกลมของเพิ่นเนาะครับเนาะ เอาตัวกลมก็ได้ เอาแต่ตัวกลม 40 ครับ ตัวเน้น 40 46 ครับ มันหลายตัวเนาะครับเนาะ สำหรับ 5 กับ 52 52 กลม 56 กลมครับ อันนี้เป็นของหลานเด้อครับเด้อ หลานสาวเจลำไยพุ่นละครับ ขสิฮู้จักเนาะครับเนาะ สายาของเพิ่นเลขเมืองนอกครับ เอามาตอนมาฝากได้ครับเด้อ ครับ สำหรับผู้มักผู้คัดกะผ่าน ขออนุญาตผ่านไปเลยครับ ครับ สำหรับเลขเมืองนอกนะครับเด้อ เป็นเลขลาวพัฒนาครับ งวดประจำวันที่ 19 มกราครับ รูดไปที่ 4 เนาะครับเนาะ ครับ จับคู่มาให้ก็ 40 42 45 46 แล้วครับ สำหรับ 5 จับคู่ 5 ก็ 52 56 57 แล้วครับ สำหรับเลข 3 ตัวก็ 420 456 ครับ 246 574 452 ครับ งามๆ เนาะครับเนาะ ครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งครับ ครับ แคปหน้าจอไว้เลยครับ ครับ เพื่อจะได้บ่พลาดเนาะครับเนาะ ครับ ผู้ละบาท 2 บาทนะครับเด้อ ครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางครับ ครับ บ่อย่าได้แนะนำให้เล่นการพนันล่ะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นเพียงตัวเลขเนาะครับเนาะ เลขคณิตคิดในใจครับ ครูสอนไว้จั่งซั้นครับ คิดคู่มือก็ดีคือกันครับ คิดคู่มือครับ เพื่อสมองเราสิได้ปลอดโปร่งเนาะครับเนาะ บ่ได้ยึดติดกับพวกสิ่งอื่นๆ นะครับ ครับ อันนี้เป็นเลขของหลานสาวเมืองนอกนะครับเด้อ ครับ ครับ ขอขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ สำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ทางช่องครับ บ่มีหยังมาต้อนมาฝากนะครับ ครับ อันนี้ตัวเลขงามๆ นี่แหละครับ เอามาต้อนมาฝากนะครับเนาะ ครับ อันนี้เป็นชุดฟ้าวด่วนเลยครับ ครับ จับทันอยู่เนาะครับเนาะ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็ขอให้เอฟซีอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับเด้อ ร่ำร่ำรวยรวย เฮงเฮงปังปัง สาธุ สาธุ ครับ ค่ำคืนนี้แหละครับ เฮกันครับ ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ